อยค่ะ กินอวดพี่น้องกันนะ วันนี้สวัสดีตอนเย็นๆค่ะ มาค่ะได้อะไรกินแลงกันเนาะ มากินเมียงปลาเผาน้ำกันได้ค่ะเด้อพี่น้อง ไม่รู้จะมาไลฟ์อะไรให้ดูแล้วเนี่ยก็คือไลฟ์ กินอาหารละ ใหญ่ ดูดิกินได้ไหมนะ สวัสดีตอนเย็นๆค่ะ มาค่ะได้อะไรกินแลงกันเนาะ มากินเมียงปลาเผาน้ำกันได้ค่ะเด้อพี่น้อง ขอเก็บคะแนนหน่อยนะคะเก็บนาทีหน่อยนึง ผักสดค่ะ ขนมจีนขาดไม่ได้ขนมจีนมาค่ะแซ่บๆค่ะแซ่บๆมากินน้ำกันได้ค่ะพี่น้องเด้อ มาค่ะมา โอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะพอก่อนค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์ดูกันรับชมกันขอบคุณค่ะ มากินด้วยกันค่ะแซ่บๆค่ะ ลงมือเลยค่ะคำใหญ่ๆดูดิ ตักเนื้อปลาใส่กัน คำใหญ่ๆอร่อยอร่อยค่ะ กินคนเดียวหาเพื่อนคุยด้วย มาค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆแล้ว หาหมูกินก่อน กินผู้เดียวค่ะ เดี๋ยวลูกกลับมาก็กินที่หลังแม่กินก่อนนะแม่รอไม่ไหวแล้วหิว สดๆเลยค่ะมากินด้วยกันค่ะ เก็บเก็บนาทีหน่อยนะคะเพื่อนๆทนดูหน่อยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ อ้ำค่ะอ้ำ มาตัวใหญ่ๆค่ะ ขอเก็บคะแนนหน่อยนะคะเก็บนาทีหน่อยนึง เมี่ยงปลาเผาค่ะ ดูน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้น้ำจิ้มถั่วค่ะ ใครฝันดีฝันเด็ดก็บอกหน่อยนะคะ ใครฝันดีฝันเด็ดก็บอกหน่อยนะคะ ฝันดีกันหรือยังคะได้ตัวไหนเนาะบอกกันหน่อยนะพรุ่งนี้รวยแล้วพรุ่งนี้ ให้รวยๆปังๆกันทุกๆคนนะคะ ทำใหญ่ๆอร่อยอร่อยค่ะ กินคนเดียวหาเพื่อนคุยด้วย มาค่ะมา ทำอย่างเพื่อนๆแล้ว ไม่รู้จะมาไลฟ์อะไรให้ดูแล้วเนี่ยก็คือไลฟ์ กินอาหารละ เป็นวันหยุดหนึ่งวันค่ะ หยุดอาทิตย์ละวัน สดๆเลยค่ะมากินด้วยกันค่ะ เก็บเก็บนาทีหน่อยนะคะเพื่อนๆพลดูหน่อยนะคะ ใครฝันดีฝันเด็ดก็บอกหน่อยนะคะ สวัสดีตอนเย็นๆค่ะ มาค่ะได้อะไรกินแลงกันเนาะ มากินเมียงปลาเผาน้ำกันได้ค่ะเด้อพี่น้อง มาค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆเร็ว พรุ่งนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะรวยๆปังๆ ใครฝันดีฝันเด็ดก็บอกหน่อยนะคะ มาค่ะมา มาค่ะสวัสดีตอนเย็นๆค่ะ มาค่ะได้อะไรกินแลงกันเนาะ มากินเมียงปลาเผาน้ำกันได้ค่ะเด้อพี่น้อง เป็นวันหยุดหนึ่งวันค่ะ หยุดอาทิตย์ละวัน สวัสดีตอนเย็นๆค่ะ มาค่ะได้อะไรกินแลงกันเนาะ มากินเมียงปลาเผาน้ำกันได้ค่ะเด้อพี่น้อง หาหมูกินก่อน กินผู้เดียวค่ะ เดี๋ยวลูกกลับมาก็กินทีหลังแม่กินก่อนนะแม่รอไม่ไหวแล้วหิว มากินด้วยกันค่ะแซ่บๆค่ะ ลงมือเลยค่ะคำใหญ่ๆดูดิ ตักเนื้อปลาใส่กัน ฝันดีกันหรือยังคะได้ตัวไหนเนาะบอกกันหน่อยนะพรุ่งนี้รวยแล้วพรุ่งนี้ ให้รวยๆปังๆกันทุกๆคนนะคะ โอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะพอก่อนค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์ดูกันรับชมกันขอบคุณค่ะ มาค่ะมา ทำหน่อยค่ะ กินอวดพี่น้องกันนะ หน่อยค่ะ กินอวดพี่น้องกันนะ มาค่ะมา ทำสดๆเลยค่ะมากินด้วยกันค่ะ เก็บเก็บนาทีหน่อยนะคะเพื่อนๆทนดูหน่อยนะคะ กันทุกๆคนเลยค่ะ สามตัวตรงสองตัวตรง มันๆด้วยค่ะเด้อ อ้ำค่ะอ้ำ ดูให้จบนะพี่น้องขอ ขอเก็บเวลา มาค่ะมา คำใหญ่ มาค่ะมา คำใหญ่ วันนี้ มาตัวใหญ่ๆค่ะ มาค่ะมา คำใหญ่สวัสดีตอนเย็นๆค่ะ